เฮ็ดกินผู้เดียวนี่ ไม่มีใครอยู่บ้าน ยายป้องตากอง ไปขายของให้ลูกสาวหล่า เฮ็ดกินผู้เดียวแซ่บๆเลย ลาบหมู เสร็จแล้วทุกคน ลาบหมูสุกจ้า มานี่ คั่วหมูให้สุกก่อน หมูกินดิบบ่ได้เนาะจ้า มันสิเป็นไข้หูดับเนาะ มันมีเชื้อเฮ็ดให้เป็นไข้หูดับ ก่อนอื่นก็ต้องซอยหนังหมูแล้วก็เนื้อหมู แล้วก็ใส่เลือดหมูลงไป แล้วก็คั่วให้มันสุก ใส่หัวหอมซอยเข้าไปให้มันหอม เพิ่มรสชาติให้มันกลมกล่อมเนาะ ต้องคั่วหมูให้สุกเด้ อย่าไปกินดิบเด้อจ้า เดี๋ยวจะเป็นไข้หูดับ โอเค เรียบร้อย หมูสุกแล้ว นี่ก็สิเอาหมูไปปรุง จ้า บัดนี้มาปรุงรส มาปรุงลาบเนาะ ลาบสุก ตามใจชอบเลย ผงชูรสใส่เข้าไป มักนัวก็ใส่หลาย แล้วก็สินัว ใส่พริก มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย อันนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้ ก็เลยต้องใส่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอม มักข้าวคั่วหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็น้ำปลา หยอดน้ำปลาไปหน่อยนึง มักรสจัดๆก็ใส่หลายๆ ใส่หัวหอม เอ้ย ต้นหอม ต้นหอมลงไป คลุกเคล้า อุ๊ย หอม โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน โคเล่โคเล่ คั่วแห้ง ลาบคั่วแห้งๆ เข้ากันดีแล้วนี่ ชิมดูหน่อย แซ่บ โอเค ตักเสิร์ฟ